Ter Mccree Ter นะครับ วันนี้จะมาเล่นมันทีสนะครับ วันนี้อยู่กันใน stream นะครับ ของช่อง Buztercall นะครับ มาเปลี่ยนป่ากันไปเพื่อน มาสิเอาท้อจะตาย โอเคครับ Buztercall นะครับ ทุกคน เข้าทันเป็นครั้งแรกเลย เขาบอกให้เตอร์แบกเหรอ เตอร์แบกไม่ได้หรอก แบกได้ไงเป็นแมนทิส เดี๋ยวจะแจกให้เอาไปไป <laughs> ถอยเมื่อก่อนอันดำจะตาย ว้าไปในร่างก่อนครับ มาที่เพื่อน โอเคแกมบิด เอาโซซานไม่ได้ นะครับ เคคลิปไปรอแกมบิด มา โอเคแกมบิดกลับบ้านนะ เตอร์ก็กำลังจะตายเนี่ย นะครับ ออกรองเท้าก่อนนะ มา เวนวู ดับอนาถ เวนวูสิไม่ใช่เวนวู ไม่ชอบไม่ชอบซูซานเลย มันชอบหายตัวมันมองยาก เบสเข้านะครับ ตายไหมเบส ไม่ตายอ่ะ มา สี่คนเลยเหรอ จะไปทำไมมา จับ ตาย อย่าโหนยายมาเจอมันทิสนะครับทุกคน
An enemy hero has been defeated.
ถ้าโหนมาเจอมันทิสก็ตายเอาไอแมนว่าไงเตอร์จะตายอีก โอเคไม่ตาย แอสซิสไปห้าแล้วนะครับ ต้นเกมทำดีมากเลย แล้วไปดูไอ้นี่ไปดูกลางกับเลทเกม ไม่รู้จะแจกหรือเปล่า เตอร์อะไรแจกเอาสไปเดอร์แมน เกมบิดกับตายโทษทีเพื่อนไม่เห็น มาครับ จะตาย อะไรเนี่ย YouTube แจ้งเตือนมา อย่าไปสนใจครับ ลืมปิดการแจ้งเตือนเนาะ มาเกมบิดปลามังกรไปใช่มังกรป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ตะกีนสวยอ่ะเกมบิด
An allied hero has been defeated.
นะครับเราควรไปเคลียร์กลางไหมไม่ควรเนาะ เคลียร์ในล่างดีกว่า ตายเตอร์ตายนั่นไงว่าแล้ว
You've been defeated.
กดจับก็กดไม่โดน
An allied turret has been destroyed.
มีใครว่ามาอีกเหรอ ที่เสียทำไมเพื่อนเอาเสียกัน ไม่เอาเหรอ ซูตานอีกแล้วไม่ชอบเลย เกมบิดโดนไปครับ เก็บเหมือนกันนะซูตาน มาครับ ไปช่วยเอาเสือกัน
An allied hero has been defeated.
อ๋อแล้วทำไมเต้ยอยู่กลางวงคนเดียวมาจับ อยู่กลางวงเฉย
Double K O. Protect allied
เมื่อกี้ก็ไม่ได้เสียนะ เบสว่าไงเบสโอเค ฮันเตอร์ได้คิวเหรอเบสตายฮันเตอร์ก็กำลังจะตาย
Hero has been defeated.
พี่ Buztercall ช่วยหน่อย อะไรเนี่ย ฮิวไปครับฮิวไป มา ซูซาน เราจับไม่ได้มันวิ่งออกไปก่อน นะครับ เราจับไม่ได้อีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ถอยถอยถอย นะครับ โอเค ไงต่อ ช่วยกันบีดฟาร์มแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็เคลียร์คลิปต่อ กันบิดไปแล้ว จับเอาเลยกันบิดโอเค ควรถอย มันกดเดินไม่เดินอีกแล้ว เฮ้ย เอาไงเพื่อนโอเคได้ ฮิวให้ทีหนึ่งครับ แล้วอาดัมมานี่ได้ไงไม่ไปไม่ไปบนเหรอ ชอบแช่แข็ง จังเนาะไอแมน แต่แมนมาไม่มีอันเตีย จับไม่ได้ ใครวาร์ปมาอีก ฮิวไปครับเพื่อน เป็นวูโดนจับ
An ally hero has been defeated.
ไปนะแมน เราช่วยสุดสุดๆนะนะ
Double K O. Victory streak.
เป็นวูช่วยด้วย
An enemy turret has been destroyed.
ฮิวฮิวครับ
An allied turret has been destroyed.
เป็นแมนเอาเข้ามาอย่างนี้ก็ตายสิครับตายดาวอีกแล้วเหรอ ที่เกียจเสียดาว พอออกตัดเลือดต่อ รู้งานนะเนี่ย ผมแจกไปสองแล้วเอาไอแมนอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ทอว่าไงทอ เกมปิดจุดผู้บนหัวเหรอ เอาเสือกันเพื่อน โอเคได้เกมบิดได้ซูซานไป นะครับเอาเสือเรียบร้อย ออกตัดเลือดเรียบร้อย จะตัดเลือดใครอ่ะ ทอเหรอ ทอปลาค้อน ใช่ปะ ไม่รู้ออกไปแล้วขี้เกียจขาย นี่ทอ โอเค ตายสิครับอย่างนี้ทอ โทษนะเวนวู ช่วยไม่ทันจริงๆกันรักษากินป้อมฝั่งนู้นไปนะครับ เอาเบส เบสว่าไง เบส อะไรเนี่ยอันติอันติฟาร์มคีปอ่ะ อันดำว่าไงครับสไปเดอร์แมนอ่ะ จับไม่โดนอีกแล้วอะไรเนี่ย ไม่ใช่จับไม่โดนจับไม่ได้ เอาเตอร์เตอร์กันเพื่อน ข้างล่างโดนเละเลย ปิงอะปิง
Enemy hero missing.
มาดูเช็คเซอร์เตอร์กัน ไม่มีใครอยู่แล้วเราวาไปช่วยล่างกัน เงียนติดอยู่ จะจับใครดีนะไอแมนแหละเดียว
An enemy
ไอแมนโอเค ทอว่าไงครับทอ
has been defeated.
วิชั่นกันได้อะไรมาเถอะ มันปักเข้าหัวไปทีหนึ่ง เอาเตอร์เตอร์กันเพื่อน มันต้องเอาแล้วไม่งั้นแพ้ ซูซานอ่ะซูซานเหรอ มาครับ ซูซาน โอเคตาย ฮิวไปครับเราบิงออกก่อน ทอก็ตายสิครับเข้ามาคนเดียว นะครับ อยากดันป้อมอ่ะ
Assemble.
เอาเจอเตอร์ดีกว่า
Attack. Hold on. I'll support you.
มา มาแล้วก็จะหมดทำเพื่อน โอเคเบสมา ไฮแมน จับสิครับ รออะไร โอเค เราจะตายนะอย่าตายนะอย่าตาย โอเคไม่ตาย กลับบ้าน เหมือนเพื่อนเราจะโดนไล่มาอยู่ไหมครับ
Double K O.
ต่อไปคิวของสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนก็โดนเบสเจ็บไปครับ ตึกตะกอนแล้วก็ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบสามนะครับ ส่วนตะกออยู่ที่เตอร์ก็ สองสองสิบเจ็ดนะ เธอก็น่าจะตาย
Defeated.
นึกว่าจะเข้า มาครับสไปเดอร์แมน จับเรียบร้อย ตาย เมื่อกี้เพื่อนบวกกัน ลืมอัดตัดอยู่ตอนนั้น มาครับฮิวไป โอเค เดี๋ยวตอนป้อมาเพื่อนดันได้เปล่า ยิงป้อมเข้าไป ยิงป้อม
An enemy turret has
จบไปไหม อยากจบอ่ะ โนเลตกันไปไม่ดี
Ally super minion spawning now.
เคลียร์คลิปก่อนเพื่อนเดี๋ยวฮิวให้ จำบิดยิงป้อมแล้วแล้วเดี๋ยวขอจับวัน โอเคครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับมันมาดูตะกอกัน พูดไม่รู้เรื่องนะเตอร์ มาครับ ก็ตอนนี้ก็ มา เอ็ม วี พี ก็เกมบิดนะครับ Buztercall เกมบิด สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดี